ก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมเอาละครับผมวันนี้เรามาอยู่กันที่เกม One Punch Man นะครับเซิร์ฟเวอร์ไทยนะครับ อ่าวันนี้นะครับเป็นวันที่ สองนะครับผมวันที่สองเนาะ วันที่สองเดือนพฤษภาคมนะครับสองห้าหกสี่นะครับผม ซึ่งเมื่อวานวันที่หนึ่งเนี่ยเป็นวันที่ Genos เข้าประเทศไทยนะครับผม และก็เป็นวันที่อ่าคนไทยทั่วประเทศนะครับ เสียใจนะครับเรื่องผมด้วยนะครับที่ ขวัญใจผมขวัญใจมหาชนขวัญใจ คนไทยทุกคนนะครับ ซึ่งก็คือนาค่อมชวนชื่นนะครับเขาได้ เสียชีวิตลงแล้วนะครับผมก็ ขอบคุณนะนะครับที่สร้างเสียงหัวเราะให้ ผมตั้งแต่ผมเกิดมานะสิบแปดปีนะครับผม ขอให้นาไปสู่ภพภูมิที่ดีนะครับผม ก็ เป็นเรื่องน่าเศร้านะครับผม ยังไงครับคนที่อยู่ก็ต้อง สู้ต่อไปนะครับผมมา วันนี้นะครับ อ่าวันที่วันนี้เมื่อวานนะครับ เมื่อวานตีสี่ผมอัดคลิป One Punch Man เนี่ยแต่เป็นเซิร์ฟญี่ปุ่น ซึ่งกาโร่มันเข้าเว้ย ผมบอกนี่แล้วกาโร่เข้าแล้ว ผมเปิดไปร้อยกว่าใบอ่ะไม่ไม่ออก ไม่ออกนะครับ ก็เลยหัวร้อนแต่ผมก็เข้ามาเซิร์ฟไทยผมดองตั๋วไว้อยู่ ผมมีอยู่เก้าสิบกว่าตั๋วนะครับเก้าสิบกว่าตั๋วไม่ถึงร้อยนะ ซึ่ง ไอ้เก้าสิบกว่าตั๋วเนี่ย มันมา มานะครับ Genos มา ผมไม่ได้แคปรูปไว้นะครับนี่ผมมีหลักฐาน นี่ครับ หกสิบตัวเห็นไหม หกสิบทับแปดสิบเห็นไหม ครับผม ซึ่ง Genos มันมานะครับ ก็ สะดุ้ง สะดุ้งเลย เนี่ย ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็วันนี้ก็จะมารีวิว Genos ให้ดูเนาะในของผมเอง ซึ่ง หลายคนถามว่า เวลเก้าสามพลังสามล้าน ทางหลอกหรือเปล่าไม่ใช่ครับพลังจริงๆผมเลย นี่พลังจริงๆผมเลย
あなた不快だから
อะ
死んで構わん。俺は。そして今日の俺は昨日より強い。
คือพลังจริงๆของผมเว้ยนะครับผมบอกก่อนว่าผมไม่ได้เล่นเพื่อหวังที่หนึ่ง ไม่ได้เล่นเพื่อจะเป็น top เซิร์ฟนะผมเล่นเอาความสนุกผมเองเนาะ ก็แค่นี้ คือ ผมปั้นได้แค่นี้จริงๆ นะครับวันที่สองนะนะวันที่สองนะเพราะว่า ไม่คิดว่ามันจะมานะครับไม่คิดว่ามันจะมา คือมันมานะทรัพยากรผมก็ไม่พอนะครับผม ผมไปอัดให้ดวงหมดแล้ว นะครับ แบบที่ท่วงหมดแล้วก็
そして今日の俺は昨日より強い。
Genos ก็เลยมีแค่นี้ครับ นี่งานที่นี่นะ skill ก็ประมาณนี้ครับผม ไอ อัพดาวเหลืองก็ได้แค่นี้ครับ ตื่นปลุกไม่ได้บอร์ดแค่นี้เปิดก็เปิดไม่ได้ยังไม่ขึ้นสามดาวนะครับ ส่วน อัพอัพได้แค่นี้ครับอัพเรื่องตัว อัพได้แค่นี้นะครับ อุปกรณ์ก็ตามนี้นะครับผมเพราะ ผมไม่ได้ฟาร์มนะผมไม่ได้ฟาร์มเลย ผมเมาแต่ไปเล่นเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับเซิร์ฟไทยเข้ามา login เล่นเก็บเพชรไม่ได้ฟาร์มเลยเลยแค่นั้นจริง เนาะฟาร์มเนี่ยแบบแค่นี้แค่นี้เลย ผม ทางเซิร์ฟเซิร์ฟผมอยู่เซิร์ฟ หก เอส หกสิบเอ็ด นะ นี่อันดับผมอยู่ที่ห้าร้อยสิบหกนะครับผมกิวอยู่อันดับที่สี่นะครับผ่านด่านอยู่อันดับที่สามร้อยเจ็ดสิบสามนะครับผมตัวละคร ห้าร้อยเด็ก ผมส่วน พี วี พี ผมอยู่อันดับที่ สี่ร้อย สี่ร้อยแปดนะครับผมชนะไอ้สองตัวหน้านี้ไม่ได้ มันมีคอ ไอ้มีคอซอมบี้นะครับมีกาโร่ สู้ยากนะฮะ อันนี้คอกิโลผมไปสู้มันละยิงนัดเดียวไม่ตายนะฮะ ก็วันนี้ผม น่าจะมาหาสู้กับคนที่พลังพอๆผมนะ อ่ะซึ่งอยู่ในเพื่อนผมนี่แหละก็จะมีคนคนนี้ อันนี้มันยังคนไหน อ่ะมาคนนี้ นะครับ นี่คนนี้ปะวะ อืมน่าจะคนนี้แหละสองล้านเจ็ดนะครับผม ซึ่งพลังก็ไล่เลี่ยกันนะแต่เขาไม่เล่นมาแล้วยี่สิบสองวันนะครับผม ก็ทีมเขาก็จะมี นี่เลยเบต้าเก่านะครับ เบต้าเก่านะครับเราสู้กันเลย ครับผม ความเร็วผมเรียนตามนี้จริงนะครับเพราะผมหาให้ไม่ได้จริงครับ ผมอัพแต่ เลือดให้ Genos นะ ตอนอย่างอื่นมันไม่ค่อยมีนะครับในตัวผมไม่ค่อยมี ก็มีปาดไปครับ ย้อนเข้าไปครับล้านห้านะครับพลังแค่สี่แสนยิงได้ล้านห้า นะ หายเกือบทั้งทีมอ่ะ ตัวเดียวครับผม นะ นี่คือความโกงของมันนะ <coughs> และ พี วี อี โกงครับผมโกง ตอนเมื่อเช้าอ่ะผมมาอยู่ด่านนี้อยู่ นี่ เมื่อเช้าอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ด่านอากาศตรงอันนี้ นี่นะอันนี้เปิดได้นิดหน่อยนะครับ แต่ไม่จีนอตมาฟาร์มพานหมดเลยอ่ะไม่เชื่อเดี๋ยวไปดูกัน พี วี อี นะครับ อ้าหมดแล้วหมด อ่ะเอามือสกัดก็ได้นะครับ ดูนะครับผมดูนะครับมันโกงจริงนะจีนอตเนี่ยโกงทั้ง พี วี พี กับ พี วี อี นะ นี่ตอนนี้ปาดไป ห้าสี่ครับ ห้าสี่แล้วนะ อ่าหลายคนจะถามว่าทำไมผมไม่เอาจีนอตไว้ข้างหลังนะเพื่อให้ติดบัฟของเด็ก ก็ ถ้าเกิดผมเอาตัวหลังไว้ข้างหน้า รับรองผมไม่ได้ดาวเต็มสามดาวแน่นะครับผมเลยไว้ข้างหน้าเนาะ ดวงสะท้อนไปนะ ครับก็ทำไม อ่า ทำไมครับทำไมเสียงผมเป็นอย่างนี้นะครับผมตอนนี้เป็นเวลา ตีสองนะครับผมไม่อยากรบกวนคนในบ้านผมนะก็เลยเสียงเบาๆนิดนึงเนาะครับ พี อี ก็โกง พี วี พี ก็โกงนะครับโกงมาก จีนอตโกงมาก ครับ ก็ เดือนนี้ไม่น่าจะมีคลิปเซิร์ฟญี่ปุ่นหรือไม่น่าจะมีหรือมีผมก็ไม่แน่ใจนะครับเพราะว่า ผมยังตัดสินใจไม่ได้ว่าผมจะเติมเพิ่มไหมหรือยังไงนะครับผม ก็ ถ้ายังไงก็ ค่อยว่ากันอีกทีนะครับเซิร์ฟญี่ปุ่นเนาะตอนนี้เซิร์ฟไทยนะครับผมมีตัวเหลืออยู่สี่สิบห้าใบนะครับ เหลือนี่อีก สี่ใบ ก็เหลือนี่อีก หกใบนะครับ เก็บรอครับเก็บรอเก็บรอกิโลกิโลนะเพราะว่า จีนอสเนี่ย ถ้าเกิดผมไปรอปูบอมเลยอ่ะก็ได้นะอ่ะรอปูบอมได้แต่ ปูบอมมันไม่มีฮิวมันมีแต่โล่เนาะ ซึ่งมัน อืม ผมว่ามันไม่คุ้มกับจีนอสนะครับแต่ถ้าเรามีคอกิโลกิโลมันจะมีเลือดเด้งขึ้นมาให้อีกหลอดหนึ่งใช่ไหม อ่ะแล้วก็ฮิวเลือดสอง turn อ่ะซึ่งจีนอสยิงไปสอง turn อ่ะเลือดเด้งเต็มคุ้มกว่าเยอะนะครับผม ก็จะรอกิโลเนาะ ก็ ถ้าเดือนหน้ายุงเข้านะผมไม่ใจร้อนเปิดก่อนก็น่าจะมีคลิปให้ดูอยู่นะ ครับผมก็ ยังไงคลิปนี้ครับผมก็ ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมก็ต้อง ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ดูจนจบเนาะ ก็ยังไงก็ใครชอบก็กด Like กด sub กดกระดิ่งติดตามผมด้วยนะครับผมเพื่อให้เป็นกำลังใจกับผมตลอดไปเนาะ ก็จะตั้งใจทำคลิปให้มากขึ้นนะครับผม ครับผม วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ